วันนี้อย่างที่บอกไปในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ให้ฝึกซ้อมเช้าเย็นนะครับก็เป็นประจำแบบนี้ตลอดทริปที่แคมป์กิเลนวัลเลย์ละครับหลังจากช่วงเช้าวิ่งวิ่งวิ่งกันมาแล้วนะฮะช่วงเย็นก็ยังคงต้องมาฝึกซ้อมกันต่อแต่มีข้อดีไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้วนะฮะ <laughs> นักเตะกิเลนผยองของเราส่วนใหญ่จะกลัวรองเท้าผ้าใบกันนะครับเพราะถ้าเกิดใส่ผ้าใบปุ๊บเนี่ย จะรู้เลยว่าวิ่งหนักแน่ๆแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยใส่สตั๊ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นในส่วนของการฝึกซ้อมกับลูกฟุตบอลนะครับซึ่งน่าจะ happy มากกว่าการฝึกซ้อมช่วงเช้านะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม training ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับจะได้เห็นนักเตะใหม่ๆหลายต่อหลายคนนะฮะที่เดินทางเข้าสู่แคมป์กิเลนวัลเลย์ของเรา รวมไปถึงก็จะได้เห็นการฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูด้วยนะครับใช่ครับมีแฟนคลับถามมาว่าน้องปางปรกฎกลับมาจากอุดรธานี มาฝึกซ้อมกับทีมเมืองทองใช่ไหมใช่ครับก็มาฝึกซ้อมให้ทางสตาฟโค้ชทีมงานได้เห็นฟอร์มกันก่อนนะฮะหลังจากเลกแรกไปเป็นมือหนึ่งที่อุดรธานีมานะครับก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองให้ทางโค้ชโตนิพนธ์มาลานนท์แล้วก็ทางโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ได้เห็นนั่นเองละครับเราจะทิ้งท้ายภาพบรรยากาศการ training บางส่วนที่สามารถเก็บภาพมาฝาก แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้นะฮะตามมาชมกันเลยครับ
Come on, come on, go back. Yes, after pass up. Come back, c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 ome back. Come on, come on, come on. สองเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยว Good. Up, one touch and up, one touch. Come back. Yes. Come back, come back, come back, come back. Good. Up, come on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 . Up, come back, up, come on. Yes. Up, come on, come on, come on. Up, yes.
ดูว่าบางทีเป็นจังหวะศูนย์หน้าจะวิ่งไปไล่
Come on, score goal. Yes, better, popping, not good. Yes, come on, come on, come on. Yes, yes, that's good. I like, I like. You need to score. Yes, come on, come on, come on, go now. Nice, nice. Come on. Come on, come on.
บางสนามผมทำไม่ได้ โยน วันพอพอมัน ยากเหมือนกันนาทีสนามมันยาก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปรับเลย เออ น้ำหนักยาก โอเคพักอ่ะสองคนละสองลูกแล้วออก ดับ ให้จังหวะนะไขว้แล้ว drop เองแล้วดูจังหวะพี่โยน เวลาแข่งจริงศูนย์หน้าไม่ให้เสียง โอเคคุณเซฟ ขวา แปด yes good เก้า สิบโอ้โหมีมีอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
สิบเอ็ดมีของดีแล้วไม่บอก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ last โอเค last stop good.